ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ฟังผู้ชมทุกท่าน เรื่องหนูนี่ก็ มีภาษิตอันหนึ่งว่าหนูตกถังข้าวสาร เรื่องหนูตกถังข้าวสารหรือหนูอยู่ถังข้าวสารนี้ ก็เป็นข้อคิด katitham สองประการคือ หนึ่ง เด็กๆเกิดมาแล้วมีพ่อแม่ร่ำรวย อยู่กินสบาย อิ่มหมีพรีมันไม่เคยหากินด้วยตนเองเลย เมื่อเกิดมาอยู่สุขสบายมีการบริการเห็นทรัพย์สมบัติของพ่อแม่ ก็ไม่พยายามขวนขวาย คิดว่าสมบัติที่มีอยู่เนี่ยกินจนตาย เด็กเหล่านี้ก็เลยไม่ขยันขันแข็ง นั่งกินนอนกินงานการไม่ค่อยทำเรียนไม่ค่อยเรียน จะใช้สอยอะไรก็ใช้แต่แม่บ้าน คนรับใช้ เพราะที่สุดเด็กประเภทนี้เรียนไม่สูง ไม่มีความรู้ อันเกิดขึ้นแก่ตนเอง ถ้าทรัพย์สินเงินทองนั้น มันมีกองท่วมหัว ก็กินไปหมดไปแต่ละวัน โดยไม่ได้ศึกษาที่มาของทรัพย์สิน แต่ถ้าข้าวสารหมดล่ะ ตาย เพราะไม่สามารถขึ้นจากถังออกไปหากินได้ ดังนั้นการเกิดเป็นลูกหลานถึงแม้พ่อแม่มีเงิน อันเกิดจากการประกอบธุรกิจ ก็จงหมั่นศึกษาเล่าเรียน ขยันทำมาหากินให้ได้โดยตนเอง เพราะเงินของพ่อแม่ไม่ใช่เงินของตัว อีกประการหนึ่งหนูตกถังข้าวสารก็หมายความว่า ผู้ชายบางคนที่ ตะเกียกตะกายมองหาสาวแก่แม่ม่าย ที่มีฐานะร่ำรวย แล้วก็แต่งงาน ทั้งนี้เพื่อจะได้ใช้ทรัพย์สินเงินทองของ สาวแก่แม่ม่ายนั้น แล้วเขาก็ลือกันว่าผู้ชายคนนี้ตกถังข้าวสาร ผู้ชายบางคน อายุไม่มาก แต่ว่าจิตใจไม่ค่อยอยากจะทำงานเจ้าชู้ อยากจะสบายก็เลย เห็นผู้หญิงอายุเยอะ ก็ยอมที่จะอยู่ด้วย เพียงเพื่อหวังใช้ทรัพย์สินเงินทอง และถ้าผู้หญิงเขาเผลอ ก็เอาเงินทองของผู้หญิงนั่นแหละ ไปมีเมียน้อยไปให้ผู้หญิงอื่นต่อหรือไปเที่ยวที่อื่น หนูตกถังข้าวสารนี้ ระยะแรกๆก็คิดว่าโชคดี แต่ว่าสังคมเขาตราหน้า เขาตราหน้าว่าอย่างไรเขาตราหน้าว่าเป็นพวกหนูไต่เต้า คำว่าไต่เต้านี้ก็หมายความว่าหมายถึงเต้าก็หมายถึงผู้หญิง ก็แสดงว่าคนคนนี้ยกระดับฐานะ แบบไต่เต้าคืออาศัยฐานะผู้หญิง ถ้าเป็นข้าราชการหรือพนักงานบริษัท ที่ผู้ชายประเภทนี้ สมคบกับผู้หญิง ยอมเป็นสามี ยศตำแหน่งขึ้นเงินเดือนขึ้นเขาเรียกเพื่อไต่เต้า ถ้าเป็นอย่างนี้มันหมดศักดิ์ศรีของความเป็นชาย รู้ถึงไหนอายถึงนั่นเพราะฉะนั้นการเกิดมาเป็นลูกผู้ชาย จะต้องแสดงความเป็นสุภาพบุรุษ เป็นภาวะผู้นำอย่ามีใจมุ่งหวังเป็นหนูตกถังข้าวสาร รู้ถึงไหนอายถึงนั่น อยู่ก็เสียศักดิ์ศรีไม่มีความดีในสังคมให้ปรากฏ